พิมมักหลายค่ะ หม่องพุงมัน มันมัน สวัสดีค่ะ มา มาค่ะพี่น้อง มากินกับข้าวแซ่บๆ ทางบ้านเฮาอีกแล้วค่ะ ปลาส้มทอดค่ะพี่น้อง ปลาส้มทอดตอนใหญ่ๆ เลยนะคะ แล้วก็ปลาร้าปลากระดี่ค่ะ จากช่องกินแซ่บบายป้าเล็กคือเก่านะคะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณป้าเล็กหลายๆ เด้อค่ะ แล้วก็ส้มผักเสี้ยนจากสารคามค่ะ ฝีมืออีแม่อีกแล้วนะคะ มา มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆ นำกันค่ะ กินกับ นี่ค่ะ ลืมโชว์ ลืมโชว์ข้าวเหนียว จกแล้ว กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง กับอันนี้ บักเขือเปราะค่ะ เลิศ พิมบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นบักเขืออีหยัง แต่ว่ากรอบดีๆ จ้ะ พิมมักหลายค่ะ หม่องพุงมัน มันมัน กัดอีกก่อนพี่น้อง แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง ฉีกปลาแดกก่อนค่ะพี่น้อง เลิศ ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ฟ้าพิมพ์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ